สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมียวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าโปแปดสองเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มมาเลดเก็บอันบึ้งเกลือนะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสงัดทั้งงัดไปที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ยำๆ <laughs> มาแปดสิบรอบยังยังต้องไปครับผมเอา เอาอันดับแรกก็สวัสดีงามแรงเนาะครับเนาะก็สวดโปโลมาแล้วนะครับผมนะ อืมเสียงไก่เหียบไก่แห้งคือเก่านะครับก็รู้กันดีนะครับถ้าหายไปนี่เสียงเหียบเสียงแห้งนี่แม่นลวดนะครับผม <laughs> โอ้ยสวยงาม โอ้ยเอาละไงจังหวะนี้ขบวนตอนนี้โอ้ยเฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสามแตกอู้บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ้งไว้เพียง ปาด ไว้แตกบอกหลายบ่ได้ใส่แม่อู้เสียดายอีหลีครับผม อ๋อลาโบนัสกันไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้คันลงคลิป บ่ได้ทีเนี่ยก็ขออภัยทีนะครับช่วงนี้ก็บ่บ่ค่อยว่างครับพี่น้องเอ้ยคาแต่เมา <laughs> ติดเมาบด <laughs> ลาโบนัสไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> เฮ้ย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 เอาแล้วพี่น้องหัวใจตึ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับดอกนี้ว่ายังไงเรียบร้อยครับผมโบนัส bet สี่ร้อยลงแล้วนะครับผม เอา โอเคได้ไปต่อนะครับได้ลุ้นต่อนะครับพี่น้องเอ้ย ตุ๊บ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 ยังไม่มาได้ลุ้นต่ออยู่นะครับเอาแล้วไงห้าห้าห้าหก <laughs> หก scatter เอาละนะครับผมบาทที่นี่ มาเปิดมาสวยๆงามๆป้าบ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 โอเคครับผมถือว่าสุ่มมาได้ด้วยดีนะครับผมนะ ถือว่าสุ่มมาได้ดีเลยนะครับผมอ่ะได้ไปสิบสี่ spin นะครับ combo คูณเทือละสองไหมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่ามันจะแตกบ่แตกหนึ่งอีกเรื่องนึงนะครับ สวย อืม หาได้เพิ่มอีกหนึ่ง spin ครับพี่น้อง ขอให้ combo ต่อเนื่องนะครับสะสมตัวคูณไปหลายๆนะครับผมมันจะได้ป้างป้างป้างนะครับผมนะ เอา เออเอาโอ้ย free spin อีหลีพี่น้องสมซื้อ free spin อีหลีนะครับผมนะ ไม่ combo สักอันเลยนะครับมาเลยมาเลย โอ้ยเออขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> เอาตอนนี้ก็คูณห้าร้อยอยู่แล้วนะครับ โอ้บ่ได้อย่างดอกข่อยเบิ้งแล้วบ่แตกดอกครับพี่น้องเบิ้งจากสถานการณ์นี่สวย สิบช่องสามสิบช่องสามสิบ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 โอ้ยสิบมาพี่น้องเอ้ยเอฟแค่กระเพิ่ม ว้ายบางนี่ก็เออเก่งกระเพิ่มเริ่มไหลแล้วครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอารางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยพี่สวย ติดขาดติดขาดนะครับผมเอาจากไหนครับก็มีกำไรแล้วครับผม ว้าย เออเก่งกระเพิ่มอีกหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง อืมเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่แตกอีกแล้วนะครับเอารางวัลระดับเมกาไปหนึ่งเทครับสี่หมื่นสี่ไปแล้วครับผมตอนนี้เอา อย่าจื้อลอยกว่าเท่าไปแล้วครับผมเพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ เอาคูณสิบสามรออยู่แล้วขอบ้างใหญ่ๆเลยนะครับผมว้ายเอ๋เก่งครับผมสวย ขบวนตอนนี้ขบวนตอนนี้ว้าย <laughs> บัวเป็นยังสะสมตัวคูณไปนะครับรางวัลใหญ่มาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ก็รางวัลก้อนตัวนะครับเนาะใหญ่หลายนะครับผมรางวัลก้อนตัว <laughs> เอาหาหมื่นสองไปแล้วครับผมตอนนี้เอา หัวจังไหนก็แตกแล้วครับผมนะ เอามาอีกก็เอ๋เก่งกระเพิ่มสวยขบวนตอนนี้ขบวนตอนนี้ เอาได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับผมเอาเพิ่มมานะครับผม ตัวคูณก็ให้มันไหลขึ้นไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะได้ถือช็อตง่ายๆนะครับมันจะได้เวอร์วังอลังการนะครับผมนะ เอาเร็วไงผมว่าหมดแล้วแหละนะครับผมมีตอนนี้ละว้ายสวยประเด็นเออเก่งกระเพิ่มสวยงามอย่าจื้อมาอีกแล้วพี่น้องเออเก่งกระเพิ่มมีบอมีบอมีบอมาอีกพี่น้องเออเก่งกระเพิ่มไหลเงาๆไหลเงาๆเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอารางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับหกหมื่นสี่ครับผมบัง <laughs> แสนสองไปแล้วครับผมสนุกสนานไงเลยนะครับผม หาสปินสุดท้ายขวาเน้นๆขวาเน้นๆเรียบร้อยครับผม จบข้อล่อนะครับผมนะเอาก็จบไปที่แสนเอ็ดนะครับผมก็ประมาณ เกือบสามร้อยเท่านะครับผมเน้นๆเลยนะครับผม <laughs> เอาพอพอนะครับโอเคครับผมก่อมาไปต่อแล้วนะครับผมนะก่อทุนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะฟาดมาเท่าไหร่นี่ฟาดมาเสียนสวงนะครับผม <laughs> อันบึ้งเกลือนะครับแตกอยู่เด้ออ่ะโอเคครับผมไปไปไปข้ามุย